สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางแม่เพชรนะครับ252 22นะครับบนล่าง งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่1ที่ผ่านมาหมัดๆนะครับ เขาบนล่างนะครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ปีนี้ยังบ่หลุดนะครับ พี่น้อง ปีนี้ยังไม่หลุดนะครับสำหรับแนวทางของแม่เพชรนะครับ เอาพี่น้องมาตามกันต่อนะครับ16 ธันวาคมนะครับ ไปตามกันต่อแม่เพชรนะครับ ปีนี้ยังบ่ท่านได้หลุดอยู่นะครับ เอาพี่น้องเข้าไปฟังน้ำกันครับ
เด็กคำนวณ
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
จ้
ค่ะ
สวัสดี
าสวัสดี
สวัสดีจ้าแม่
ครับ
ค่ะ
เพชร
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามแนวทางแม่เพชรงวดที่ผ่านมาคือคักแน่แต่แม่
คักอยู่แม่ <laughs> แม่ก็เฮ็ดตามสูตรแม่หั่นล่ะ
โอเลขสูตรบ่ครับ
แต่ แม่นแต่ว่าแม่ก็มาเว้าปู่ดอกให้มันเข้าให้มันถือให้คนได้ แม่ก็ฝันดี
โอ้
แม่คิดว่าแม่สิได้หลายอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อบัดนี้เลขสามตัวซุมนี้แม่ซื้อแต่เลขฝันเลขสูตรเจ้าของบ่ซื้อ
ไหนแม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่เดี๋ยว
ยก
FC จะไม่เห็น
ตัวไฮไลท์เด้อครับ 522อุ้ย3ตัวบนตัวนี้
ที่เห็นบ่ท่านเห็น
สามตัวตรง
สามตัวบนเลย
ปาด
สามตัวบน
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
เทั้ง 22
ทั้ง25
เนี่ยบ่ธรรมดา
ปาดถั่ว
อ่อนแม่เพชรเด้
ตัวนี้
เข้าทุกหมุนตัวนี้
ปีนี้พระท่านหลุดที่แม่
บ่ทันได้หลุดสุดเต็มบ่ทันได้หลุด
ครับ
แต่ว่าจกก็ห่าลางเที่ยก็บ่เข้า
ครับ
จกนะแต่ว่าคนก็อยากได้แต่น้อยๆเนาะแม่ก็จกบ่ค่อยถูกห่าลางเที่ยก็ถูก
ครับ
ห่าลางเที่ยก็ จกเที่ยเดียวก็ถูกโลดแต่ว่าอันนี้แม่คือแม่เฮ็ดสูตรเต็มไว้แล้วแต่ว่ามันสิมีตัดอีกอยู่เพราะว่าแม่มันมีสูตรดับมันหลายสูตร
ครับ อ๋อ
แต่
มีหลาย
งวดบ่
ว่าแม่เอาชุดเต็มมาก่อน
สูตร
แม่นเพราะว่ามันเฮ็ดฟ้าวนะเดึกคืนนี้แนวอัน ปอก็ว่ามื้ออื่นสิมาหาแม่ก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้
จ้ะ
บ่ทันได้ตัดคัก
งวดวันที่16 ธันวาคมนี่แม่ก็ได้แล้วแม่นบ่ครับเฮ็ดแล้ว
จ้าเฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้เบิ่งอันนั้นอันนี้เพราะว่าของแม่นมันหลายสูตรมันหลายสูตรบ่หั้นแม่เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นชุดเต็ม
บนน่ะมันเหลือห้าตัวเดียว
บน
อืม
แม่นแต่ว่างวดนี้แม่คร่าวๆไปแล้วมันเหลือสี่
ครับ
งวดรอบเนี่ย
ข้าวเหลือสี่พี่น้อง
บนวิ่งยังเขาแม่
วิ่งอัน2กับ2กับ8เนาะ2กับ8แต่ว่าเลขติดแม่น่ะมันมีสี่
อ๋อ
เด่นกว่าหมู่เลยสี่
บนวิ่ง2กับ8แยกบนแยกล่างเลยตัวนี้
แม่นแต่ว่ามันก็เข้าซับบนซับล่างอยู่แล้ว
3 ตัวก็มีบ่แม่มีบ่แม่
<laughs> แม่นมีสองคู่ล่ะ
อ๋อครับ
มีสองคู่นั่นล่ะ
ปีนี้เพิ่นยังบ่หลุด
แม่นเลขติดแม่คือเลขสูตรเต็มแม่น่ะยังบ่หลุดแต่ว่าเขาซับบนซับล่างน่ะเขาเรื่อยอยู่
ปาด ครับ
คือ บนลงมาล่างล่างขึ้นบนจังซี้เขาเรื่อยอยู่
ครับ สลับกันที่แม่
แม่น ห่าลางเที่ยก็ห่าลางเที่ยตัดไปตัดมาก็เหลือตัวเดียวก็มี อัน
อืม
เราก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ ก็ถามอยู่ อัน ปอก็ถามอยู่
นี่ สูตรเต็มนี่ มื้อนี้คือมาปล่อยสูตรเต็มแต่ว่าสูตรตัดนี่แม่นัดมื้อใดจ้ะ
แม่นแต่ มื้อก็รออีกจัก2-3มื้อเพราะว่าแม่ก็ต้องเฮ็ดอีกซะก่อนเฮ็ดตัดดับตัดหยังจั่งซี้นะให้มันเหลือน้อยโตลง
จ้า จ้า
ท่านมีตัวเน้นไปครับ ตอนตัวเต็มนี่
แต่ตัวเต็มเนี่ยติ
ครับ
แม่ก็เน้นอันนั้นล่ะเน้น46เด้อมัก46เพราะว่า6อยู่ท้ายงวดเนี่ยบนน่ะ6อยู่ท้ายคันสมมุติว่าผู้ใดมักตัวใดจั่งซี้น่ะก็เอาให้มันติด6ไว้
อืม
โอ้ให้ติดหกไว้บน
บนน่ะ แม่น หลักหน่วยนี่คือ6 6กับ1แต่ว่าแม่มัก6
หกกับหนึ่งแต่แม่มักหก
แม่น เลขสามตัวบ่แน่เด้งวดนี้ก็ได้
โอ้บ่แน่
สองคู่น่ะบ่แน่เด้นะ
อาจจะมาบ่แม่
สามตัวบ่แน่
แม่น
สามตัวนี้สามตัวนี้เขาจังหวัดมาแล้วครับเนี่ย
อาจจะมา เฮ้ยปีนี้บ่แม่นเข้าสี่เที่ยแล้วติสามตัวน่ะ
อุ้ยสี่เทียแล้ว
เข้าสี่เที่ยแล้ว สี่เที่ยเมื่อวานนี่ล่ะ
ครับ เลขติดนี่ยังบ่หลุด
แต่สามตัวนี่ปีนี้เขาสี่เทีย
แม่นสี่เที่ยมื้อวานนี่ล่ะ
สี่เทียกับมื้อวานนี่
แม่นแต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่เดะนะ
งวดนี้ ก็
นั่
<laughs>
ระวัง
น
เดี๋ยวก็ส
เนาะบ่แน่
ิเบิ่งอันนั้นอีกอยู่ก็สิตัดสินั่นอีกอยู่มาอีกรอบรุ่นน่ะอาจสิได้น้อยกว่านี้
ครับ
หรืออาจสิได้หลายกว่านี้เพราะว่าไปตัดดับตัดหยังอยู่
จ้า จ้า
งวดว่างหั้นเนาะมันดับแปด ของแม่มันดับแปดดับทุกหลักเลยบนนะ
อืม
อืม
บัดนี้เลขแปดคนก็ดังเนาะเอ้า
จ้าดังอีหลี
ไผสิอยู่ไผสิไปเนาะวะเอ้าเฮ็ดตามสูตรแล้วหั้นนะ
ล่างวิ่งวิ่งสองกับห้าบ่แม่
แม่น
วิ่งสองกับห้า อืม อันนี้ชุดล่างเนาะ
ครับ โอ้ยคักเลยเนาะปีนี้ยังบ่หลุด
สิบ่ออกอันนั้นอยู่บ่
ซ่อนบ่
หืม
สิบ่ออก วันเกิดว่างหั้นวันที่18มันยังบ่ทันได้ออก อันใดก็บ่ทันมันสิบ่ออกอายุอยู่บ่62
อายุแม่บ่ครับ
<laughs> แม่น
อืม
บ่แน่แหล้ว
มัน
462
ครับ
บ่แน่คือกัน
426 อือ
จ้ะ
ชุดเตรียมนี่แม่ยังบ่เน้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
รออีกจักสองสามมื้อรอให้แม่ตัดก่อน
ครับ
จ้ะแต่ให้แม่มักแม่ก็มัก46ละบน
บน46บ่ครับ
46
มัก46
วงกลมไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
บน ล่างเลยแม่
ล่างนี่ มัก51
51
อืม
ติดเลขติดปีนี้ยังบ่หลุด สามตัวนี่เขามา จังหวัดแล้วก็แม่
สี่งวดปีนี้แต่ว่างวดนี้งวดที่ห้า <laughs> งวดที่ห้า
อ๋อสี่งวดผ่านไป
งวดนี้งวดที่ห้าเอา
งวดนี้งวดที่ห้า
ครับ
462 426น่ะบ่แน่เดะหั้นน่ะ งวดนี้
426
426บ่แน่ เพราะว่าแม่ว่าหลักหน่วยนี่สิเป็นหก
6 6กับ1
ครับ
จ้ะ
หลักหน่วย6กับ1บนนะ
ยกให้จากบ้านนะครับ ชุดเต็มนะครับของแม่เพชร ปีนี้ยังไม่หลุด
นี่ชุดเต็มจ้ะ
ปีนี้ยังบ่หลุด
ชุดเต็มเลขคำนวณพี่น้อง
สามตัวเข้ามาสี่งวดติดโอ้เข้ามาสี่งวดแล้ว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
งวดที่แล้วเข้า
อีกจักสองสาม
1
3 ตัว
มื้อจัง
2 6 คู่ 6หางอย่างละ6คู่6
2ตัวบนล่างจ้ะ
ตามชุดตัด
หางนะครับ
อันนี้แนวทางวันที่ 16 ธันวาคม 68จ้ะพี่น้อง
แม่เพชร ปีนี้ยังไม่หลุดนะครับ
เอาไปทั้งนั้นนะ
แม่เราพี่นี่แม่เล็กน้อยนี่แม่
เอา
ไปทั้งนั้นค่ะ
เออ อันแม่มักตัวได้แม่งวดนี้แม่
มัก46บนนะ
46บน
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเขาตัวได้แม่
เขาทั้ง25เขาทั้ง22เขาทั้ง
โอ้ยพี่น้อง
3ตัว522
ปวดอ่ะ แม่เพชรบ่ธรรมดาได้ครับแม่นเป็นแม่น
แม่เพชรนะครับ
ตามต่อนะครับเนี่ย ชุดเต็มนะครับสูตรคำนวณ ของแม่เพชรนะครับ
รอแม่เพชรสิตัด
เอา
อีกทีหนึ่ง
นี่ครับ เอาแคปหน้าจอนะครับนี่ชุดเต็มของแม่เพชรนะครับ งวดที่ผ่านมา522กับ22นะครับ
อันนี้จะเป็นแนวทางวันที่ 16 ธันวาคม 68 จ้ะพี่น้อง
เขาบนเขาล่างปีนี้ยังบ่หลุดนะครับ
เข้ามาแล้ว4งวดจ้ะ เลขคำนวณชุดเต็ม
โอเคครับแม่เพชร
เขาเจ้าว่าเลขหลายปานนั้นจักผู้ใดสิซื้อไหวล่ะซั้นมันบ่แม่นเลขเราฝันเนาะ
ครับ ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางของแม่เพชรนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ปีนี้ยังไม่หลุดนะครับ มักกะจัดขัดกระพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ